กับราศีสบัดดวงกันนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบของชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะสำหรับท่านไหนที่ ไม่มีเวลาเกิด ไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถมาดูอาจารย์ได้นะคะ ช่วงท่านที่เกิดในช่วง ที่อาจารย์บอกก็คือ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนก็คือท่านจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาของอาจารย์นะคะ ในรอบนี้อาจารย์ก็จะใช้ไพ่ แสงสุขเหมือนเดิมนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ ของท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ มาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลกันบ้างว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นเดือนปีใหม่ไทยด้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาของอาจารย์นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะให้รับการพยากรณ์ดวงชะตาเป็นรายบุคคล เจาะจงดวงชะตาท่านไปเลย ก็สามารถที่จะติดตามติดต่อได้อาจารย์ได้ที่ LINE ID ค่ะ JE JE 6395 นะคะ JE JE 6395 หรือทาง Facebook นะคะ ส่วนตัวของอาจารย์ได้เลยที่ Facebook Natty จี้จุดดวงนะคะ ก็สามารถที่จะ พูดคุยหรือติดตามอาจารย์ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาเป็นเหมือนการวางแผนชีวิตเป็นเหมือนกับเวลาคุณขับรถนะคะ จะต้องมี GPS นำทางก็เหมือนกันเมื่อคุณได้รู้ดวงชะตาล่วงหน้าแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่า ช่วงไหนที่ดี เรื่องไหนดี เรื่องไหนไม่ดี ช่วงไหนไม่ดี ก็เหมือนคุณขับรถคุณวางแผนก่อนว่าคุณจะไปเส้นทางนี้ รถติดไหมถ้ารถติดคุณก็เปลี่ยน ถ้าดวงชะตาเหมือนกัน ถ้าเรื่องไหนที่มันไม่ดี คุณก็ต้องเปลี่ยนความคิด หรือ ศึกษาความรู้ไปก่อน ชะลอการกระทำลงไปก่อนนะคะ แล้วเรื่องอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องดีทันที ถ้าคุณรู้เขารู้เรารู้ดวงชะตาของตัวคุณเอง คุณได้เปรียบอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าชาวราศีตุล นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ บอกก่อนว่าชาวราศีตุลนะคะ เป็นชาวราศีที่มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่ เทพวีนัสนะคะ เป็นเทพของความสวยงามนะคะ เป็นเทพของความที่มีความสว่างไสวมีออร่าอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะคะ เป็น ราศีต้นธาตุลม ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นคนราศีตุลสัญลักษณ์ก็คือคันช่างทำให้คนชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดในช่วงที่อาจารย์บอกเนี่ยมีบุคลิกลักษณะที่ว่าคล่องแคล่วว่องไวคิดแล้วทำเลยนะคะ เป็นคนรักสวยรักงามนะคะ เป็นคนซื่อตรงแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา เป็นคนที่เห็นใจผู้ที่เดือดร้อนกว่านะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบางครั้งบางคราวเนี่ย จะเป็นคนที่ คิดอะไรเราก็จะทำเลยมุ่งมั่นและเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่เป็นคนที่ต้องไปโน่นไปนี่หรือว่าอยู่เฉยๆมักไม่ค่อยได้นะคะจะมีการเดินทางหรือว่าไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงามด้วยนะคะถ้าเป็นผู้ชายคนราศีตุลเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าจะเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างเนียบช่างแต่งตัวต้องมีน้ำหอมหรือจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าคุณมี สามีหรือว่ามีแฟนที่เป็นเพศชายและอยู่ในราศีตุลนะคะขอให้เข้าใจว่าเขาเป็นคน smart เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเป็นคนที่ทำอะไรต้องเนียบนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ถ้าออกไปเจอสังคมอะไรเงี้ยเขาต้องมีความโดดเด่นนะคะถ้าหน้าตาไม่ดีแต่มีออร่าอยู่ในตัวเช่นกันแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะหนักไปหน่อยก็คือว่าจะเป็นคนแต่งตัวเก่งมากรักสวยรักงาม มากยิ่งขึ้นนะคะเป็นคนที่ชอบสะสมของจุกจุกจิกจิกเป็นคนชอบจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างนี้นะคะไม่ค่อยอยู่ กับที่สักเท่าไหร่กับข้าวของอะที่เข้ามานะคะแต่เป็นคนที่พูดตรงนะพูดจริงทำจริงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลลักษณะนิสัยโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงไปว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนี้ 100% นะคะแต่โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมาดูไพ่กันดีกว่าว่าชาวราศีตุลนะคะไพ่ที่ขึ้นมาในเดือนนี้นะคะจะเป็นไพ่อะไรบ้างเนาะไพ่ใบแรกเลยค่ะก็จะเป็นไพ่ของ ขันช่าง ที่ดูแล้วเนี่ยก็ เป็นไพ่ขันช่างที่ไม่ได้อยู่ตรงๆสังเกตดูดีว่าไพ่ขันช่างทางซ้ายนะคะเป็นเงินแล้วก็มีปากกาด้วยนะคะแล้วก็มีใบ กระดาษอยู่ข้างล่างของเงินด้วยนะคะส่วนด้านหนึ่งก็จะเป็นดอกกุหลาบที่ดูแล้วมีความเบามากกว่าทำไมถึงเบาสังเกตดูดีๆว่าทางฝั่งเงินเนี่ยมีกาดำอยู่ด้วยนะคะและมีมือคนที่พยายามกดลงด้วยแล้วมีสายฟ้าฟาดลงมาด้วยเหตุการณ์เกิดในเวลากลางคืนเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ใบนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาว ราศีตุลกันบ้างนะคะถัดมาค่ะเป็นไพ่ของการที่มีการเจรจาตกลง ยื่นข้อเสนอหรือว่ามีการสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกันโดยเหตุการณ์เนี่ยจะมีคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่รู้การกระทำของคนอีกคนหนึ่งได้แต่สองคนนี้เขาจะรู้การกระทำซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ใบนี้จะเป็นเหตุการณ์อย่างไรไพ่ถัดไปเลยค่ะเป็นไพ่ของผู้หญิงที่กำลังอาบน้ำอยู่นะคะแล้วก็มีรอยสักแล้วก็มีเข็มปักอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าไพ่ใบนี้จะส่งผลอย่างไรถัดไปเลยค่ะเป็นไพ่ของผู้ชายและผู้หญิงนะคะกำลังแบบ สวีทหวานเลยนะคะจัดงานฉลองแต่งงานเป็นการ ประกาศให้โลกได้รู้ว่าฉันเนี่ยมีแฟนแล้วนะมีเจ้าของแล้วนะคะเหตุการณ์เนี่ยมีความสุขนะถัดไปเลยค่ะเป็นการลับมีดนะคะเป็นการลับมีดเตรียมพร้อมที่จะใช้เตรียมพร้อมที่จะหั่นพงหั่นผักหั่นน้องหั่นเนื้อนะคะถ้าเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องทำแต่ไพ่ใบนี้อาจจะส่งเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับชาวราศีตุลได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะถัดมาเป็นไพ่ของการที่มีเด็กผู้หญิงนะคะเข้าหา หมอนะคะเข้าพบแพทย์นะคะ และแพทย์ก็มีหน้าตาใจดีนะคะใจดียิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะคะ ดูเด็กคนนี้เนี่ยหันหลังให้แล้วก็มองหน้าไปที่หมอดูแล้วเนี่ยบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะถัดมาเลยค่ะเป็นการที่นกน้อยในกรงทองเนาะแต่เป็นคนนะเป็นคนอยู่ในกรงทองไม่ใช่นกน้อยอยู่ในกรงทอง แต่นกน้อยเนี่ยมีความเป็นอิสระนะคะแต่ตัวคนนั่นแหละที่ผูกมัดตัวเองอยู่ในกรง ถัดไปไกลๆก็จะมีน้ำตกไหลลงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ถัดมาเป็นไพ่ของการที่ การใส่ลูกซองปืนนะคะ เข้าไปที่ปืนแล้วก็มือเนี่ยเตรียม พร้อมเหนี่ยวไกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหตุการณ์อันนี้จะเป็นเรื่องอะไรของชาวราศีตุลนะ ต่อมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของผู้หัวใจนะคะที่ถูก เขาเรียกว่า หนามค่ะลวดหนามพันอยู่นะคะ แล้วก็มี เข็มหมุดด้วยนะคะ เข็มหมุดปักอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหตุการณ์อันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ถัดมาเป็นไพ่ของ การหยิบยื่นหรือยื่นดอกไม้ให้ด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เป็นไพ่ที่ดูแล้วเนี่ยให้ความอบอุ่นดีเนาะ เป็นความรักความปรารถนาการยื่นความ ดีๆ ยื่นสิ่งดีๆให้กันละกันนะคะ ถัดมาเป็นไพ่ของการง้อการงอนของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะคะ ที่ดูแล้วผู้หญิงเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ ขัดอกขัดใจ มีความอยากที่งอนงอนไม่พอใจนะ ถัดมาเลยค่ะ เป็นไพ่ของการที่ผู้ชายนะคะ โทรศัพท์แล้วก็ สวมหมวกกันน็อกนะ safety นะคะ แล้วก็ มีเครื่องหมายยูเทิร์นอยู่ตรงเสื้อด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะ มีเครื่องหมาย I love you ขึ้นมาอยู่ที่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ เหตุการณ์จะเกิดในช่วง <coughs> กลางวันนะคะ แล้วก็ มีการสัญจรของรถไปมาด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชาว ราศีตุลเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูภาวะจิตใจของชาวราศีตุลกันก่อนดีกว่า ภาวะจิตใจของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยคิดใหญ่ทำใหญ่คิดการใหญ่นะ เป็นคนที่เตรียมความพร้อมที่อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะคะ อยากที่จะ มีกิจการเป็นของตนเอง อยากที่จะไปติดต่อไปเจรจา หรือว่าไปไกล่เกลี่ยเรื่องภาวะหนี้สินนะคะ หรือมีคนหยิบยืมไปแล้วก็อยากจะไปเจรจาติดต่อตามหาลูกหนี้นะคะ ว่าใช้หรือยังใช้ฉันหรือยังฉันต้องการเงินแล้วนะ ฉันต้องการเงินก้อนเนี่ยไปทำลงทุนแล้วนะ หรือว่าต้องการเงินไปใช้แล้วนะ มีการที่จะตามลูกหนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะตามสำเร็จด้วยนะ เพราะว่าน่าจะมีคนกลางเข้ามาคุยด้วยนะ แต่ภาวะจิตใจของท่านเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายสักหน่อยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะหงุดหงิดง่ายนะ เป็นคนอารมณ์เสียหน่อยง่ายเหวี่ยงง่ายอะไรก็ไม่พอใจก็ ไม่เวียงเวียงกับคนรอบข้างตรงนี้จะต้องระมัดระวังนะทีนี้หลังจากที่ตัวเองเวียงเวียงวีนวีนไปแล้วนะคะทีนี้มาดูครึ่งเดือนหลังกันบ้างครึ่งเดือนหลังของชาวราศีตุลเนี่ยอาจารย์มองว่า เริ่มเหงาแล้วนะคะเพราะว่าคุณแบบ หงุดหงิดง่ายใครจะอยากไปอยู่ใกล้คุณล่ะคะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากครึ่งเดือนหลังแล้วเนี่ยชาวตุลจะมีความรู้สึก น้อยๆคิดเครียดซึมเศร้าตัวเองอะไรเป็นคนทำตัวเองไม่ใช่ใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวราศีตุลเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยหนึ่งอย่าขี้วีนสองคืออย่าเอาแต่ใจตัวเองสามคือให้ฟังรับฟังคนรอบข้างบ้างเพราะคนรอบข้างเนี่ยหยิบยื่นข้อเสนอหรือสิ่งดีๆให้กับคุณแต่บางทีบางครั้งขัดใจคุณ คุณก็อารมณ์เสียใส่เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปรับตัวนะคะปรับตัวปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะให้ดีขึ้นหรือให้ใจเย็นๆเหมือนน้ำไหลลงมานะคะ น้ำไหลลงมาก็คือให้ใจเย็นๆมีน้ำเห็นไหมให้ใจเย็นๆนะคะรับฟังความคิดเห็นของพวกคนอื่นบ้างนะมีความคิดที่เหงาเหงาเศร้าๆอยากมีคู่ครองอยากมีคนรักอยากมีคนเข้ามาให้การดูแลให้การช่วยเหลือให้การเอาใจใส่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลภาวะจิตใจของท่านเนี่ยก็จะ เหงาเหงาหน่อยๆคิดแต่เรื่องอื่น ด้วยเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเพื่อนเป็นชาวราศีตุลช่วงนี้เขาจะน้อยๆหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าหาเขาเยอะๆนะคะเขาต้องการเพื่อนนะคะต้องการคนใกล้ชิดต้องการคนที่ดูแลเอาใจใส่นะคะแต่ภาวะความซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันจะมีความสำเร็จเข้ามาด้วยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอย่ามัวแต่อยู่ในกรง นะให้ออกไปโบยบินบ้าง ไปหาโลกกว้างไปหาอะไรทำดีกว่ามาเสียเวลาที่มันนั่งอยู่ในเนี้ยแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะหนึ่งคือครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าความสำเร็จมันเข้ามาหาคุณแล้วนะคะความสำเร็จมันเข้ามาหาคุณแล้วแต่คุณจะต้องออกจากกรงนี้ให้ได้เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่า ดีนะคะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวราศีตุลเลยนะคะทีนี้มาดูภาวะของการเงินกันบ้างนะคะ มาดูต่อค่ะภาวะการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะภาวะการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะมีในเรื่องของการติดต่อต่อรองเจรจากันเกิดขึ้นและระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่เข้ามาที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ด้วยนะคะอาจจะมีการที่ว่าไปยัดใต้โต๊ะหรือว่าการท การได้เงินมาแบบไม่เปิดเผยหรือการได้เงินมาแบบเทาๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งเดือนแรกอาจารย์มองว่าการเงินของคุณที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นการเงินที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ต้องมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายอาจจะเป็นเรื่องของการจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพหรือการไปเช็คร่างกายหรือการที่จะไปทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ซื้อประกันรถติดต่อตัวแทนในหน้านะก็จะมีเข้ามาด้วยในเดือนนี้นะคะแต่ในครึ่งเดือนแรกอาจารย์มองว่าการเงินของคุณเนี่ยเข้ามา ง่ายนะคะเข้ามาง่ายมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะแล้วก็ <coughs> บวกกับว่าคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเอาเงินเนี่ยไปทำอะไร ใหม่ๆด้วยนะหรือว่ามีเกณฑ์ได้เงินจาก งานที่เป็นรายได้เสริมเข้ามาด้วยจะเป็นงานเป็นจ็อบที่คุณทำแล้วจบทำแล้วจบเข้ามาด้วยนะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยการเงินเนี่ยหาเงินง่ายอย่างแน่นอนแต่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเตรียมการที่จะใช้เงินแล้วนะคะมีการที่จะใช้เงินแล้วแล้วคิดการใหญ่ตั้งแต่ต้นด้วยที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีการในเรื่องของการลงทุนหรือการได้เงินมาในแบบที่ว่าเทาๆสักหน่อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องการเงินที่เทาๆด้วยนะคะหรือถ้าในด้านร้ายบางคนเนี่ยเป็นลูกหนี้และอาจจะถูกการที่ว่าถูกทวงเงินนะถูกอิทธิพลคนมีอิทธิพลเนี่ยเข้ามาทวงเงินคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังสักนิดนึงแนะนำว่าคุณควรที่จะต้องไปทำบุญนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยให้มันไหลลื่นลื่นไหลก็คือว่าคุณจะต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาซะบ้างนะคะทางที่ดีก็คือไปปล่อยนกก็ได้นะคะเพราะไพ่มีนกขึ้นมาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการที่ว่าการเงินของคุณเนี่ยที่เข้ามาจะได้ไม่มี ทางรั่วไหลออกไปข้างนอกนะหรือไม่ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสังฆทานยานะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าไปหยอดตู้นะคะที่เกี่ยวกับพวกการทำบุญเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ป่วยอาพาธนะคะหรือทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ช่วงนี้ก็จะมีการโอนเงินไปช่วยทางมูลนิธิต่างๆที่เข้ามาทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะก็ทำตามกำลังทรัพย์นะคะและอธิษฐานดีๆในเรื่องของการเงินนะก็ขอให้การเงินเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าได้ไหลออกไปถ้าไหลออกไปก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะทีนี้มาดูในครึ่งเดือนหลังกันบ้างครึ่งเดือนหลังการเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุน ใหญ่อีกแล้วนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนใหญ่ ด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นจะทำการติดต่อทำการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินอาจารย์มองว่าผ่านสำเร็จแต่จะต้องมีคนกลางหรือ คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัวกลางอะค่ะเข้ามาช่วยด้วยเช่นคุณจะไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารคุณจะต้องมีคนรู้จักหรือเป็นพวกตัวแทนต่างๆเข้ามาด้วยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณแต่ถามว่าผ่านไหมมีเกณฑ์ที่จะผ่านแน่นอนนะคะการเงินของคุณจะเข้ามาอย่างแน่นอนมีเกณฑ์ดีนะคะอาจารย์บอกเลยว่ามีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงินแต่ถามว่าลงทุนได้ไหมอาจารย์มองว่าถ้าจะลงทุนนะคะถ้าจะลงทุนอาจารย์มองว่าให้ลงทุน อย่าเพิ่งลงทุนเยอะสักเท่าไหร่นะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะสักเท่าไหร่เพราะการเงินที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณอาจจะโลภมากก็ได้นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่า ได้เยอะได้ง่ายได้เร็วและยิ่งทุ่มทุนเหมือนกับว่า อาจจะเป็นโครงการที่แบบว่ามาบอกคุณแล้วเป็นการขายฝันคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ มีบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ในเบื้องหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้ดีนะการลงทุนอาจารย์บอกว่าลงได้แต่ว่าขอให้อย่าลงทุนเยอะนะคะให้ทำแบบทีละนิดทีละนิดแล้วเก็บเกี่ยวไปจะดีกว่า นะคะในเรื่องของการเงิน นะแล้วก็ มาพูดถึงในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะการงานของคุณนะคะอาจารย์มองว่างานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะงานที่เข้ามาในเดือนนี้อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของงานที่มีการติดต่อเจรจาหรืองานกับเรื่องของงานอีเวนต์ต่างๆที่ต้องออกไปเจอผู้คนมากมายหรืองานที่จะต้องมีการแสดง สินค้าหรือว่าแสดงความสามารถเฉพาะทางของคุณเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นงานที่ดีแต่ว่าอาจจะไม่อยู่กับที่สักหน่อยแล้วต้องมีการติดต่อมีการเจรจากับลูกค้าค่อนข้างมากในเดือนนี้ลูกค้าก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะเพราะในตำแหน่งของลูกค้าที่เข้ามาก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ลูกค้าที่อายุมากกว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการงานอาจารย์มองว่าดีแต่ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะต้องไปกระทบกระเทือนจิตใจใครบางคนหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยได้รับคำพูดคำจาหรือข่าวสารเข้ามาทำให้คุณรู้สึกน้อยๆในที่ทำงานนะคะมีการพูดกล่าวหาคุณหรือว่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วถูกกล่าวหาหรือว่าไม่ได้เรียกว่ากล่าวหาดีกว่าเรียกว่าพูดความจริงแล้วคุณรับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะคะตัวเองเนี่ยเป็นคนทำตัวเองนะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังแต่ในเรื่องของการงานอาจารย์มองว่าดีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนลูกค้าก็เข้ามาติดต่อทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมเข้ามา เป็นกอบเป็นกำในเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สมัครงานอาจารย์ถามว่าสมัครงานแล้วมีเกณฑ์ได้ไหมอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ได้แต่อาจจะเป็นงานที่จะต้องมีการเดินทางสักหน่อยนะอาจจะต้องอยู่ต่างถิ่นแดนไกลสักหน่อยนึงแต่งานเนี้ยอาจารย์มองว่าอาจจะไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่แต่ดีกว่าที่ว่าคุณจะคว้าน้ำเหลวในเรื่องของการงานถ้าคุณจะสมัครงานในตอนนี้ นะคะทีนี้มาดูกันว่าสำหรับเรื่องการสมัครงานนะคะอาจารย์มองว่า ก็ขอให้เขียนรายละเอียดให้ดีนะคะเสนอแสดงสิ่งที่คุณ เชี่ยวชาญหรือว่าผลงานของคุณใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะก็จะเป็นการดีที่เขาจะให้โอกาสคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับท่านไหนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะภาวะลูกน้องของท่านเนี่ยในเดือนนี้อาจารย์มองว่าลูกน้องของท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้นและมีไฟที่ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะอยากที่จะทำงานอยากที่จะลุยพร้อมนะคะแต่นิดนึงนะคะเตือนลูกน้องของคุณนิดนึงว่า อะไรก็ตามที่ทำเนี่ยขอให้รอบคอบสักหน่อยขอให้คุณ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร control ลูกน้องสักนิดนึงใกล้ชิดลูกน้องสักนิดนึงแต่อย่าทำให้เขาอึดอัดมากเกินไป นะคะแค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆป้อนงานให้ลูกน้องเสนองานให้ลูกน้องลูกน้องพร้อมที่จะลุยกับคุณแน่นอนนะแต่ว่าทีเนี้ยก็ต้องดูแลควบคุมนิดนึงนะเพราะลูกน้องมีเกณฑ์ประมาทพลาดพลั้งได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแค่ให้คุณดูแลลูกน้องของคุณอย่างใกล้ชิดเลยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักนะคะของชาวราศีตุลนะคะความรักของชาวราศีตุลอาจารย์มองว่าช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะสำหรับคนโสดนะคะครึ่งเดือนแรกสำหรับคนโสดคุณจะ ทั้งเดือนเลยดีกว่าสำหรับคนโสดนะคะคุณจะเจอคนที่ อาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะแต่ถ้าไม่มีเจ้าของแล้วก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างชาติเจอกันในอินเทอร์เน็ตที่เข้ามานะคะแล้วก็ มีในเรื่องของการที่ว่าเป็นคนที่ชอบให้การดูแลให้การช่วยเหลือคิดไกลไปถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่หยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณนะคะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีความรักสะดุดกันในที่ทำงานเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลนะคะเสน่ห์คุณค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาจาก การเดินทางแล้วไปเจอกันหรือเดินทางทำงานแล้วไปเจอกันนะคะก็จะมีเกณฑ์เข้ามาเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอาจารย์มองว่า คุณน่าจะไม่เหงา นะคุณน่าจะไม่เหงานะคะมีเกณฑ์เจอคนอายุน้อยกว่าเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะทีนี้มาดูสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองอยู่แล้วในครึ่งเดือนแรกอาจารย์บอกว่าคู่ครองของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการป่วยไข้ต้องไปพบแพทย์พบหมอบ้างนะคะจะต้องมีการไปตรวจเช็คเรื่องสุขภาพบ้างนะคะหรือแฟนจะต้องเข้าคอร์สต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะหรือถ้าแฟนของคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ หมอแพทย์พยาบาลนะคะหรือเป็นงานที่จะต้องมีการซ่อมบำรุงหรือการเป็นงานที่จะต้องคอยดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเนี่ยอาจารย์มองว่าแฟนของคุณอาจจะยุ่งๆกับเรื่องงานนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะแต่พอมาครึ่งเดือนหลังปุ๊บนะคะแฟนของคุณจะเริ่ม หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะใครที่ยังไม่แต่งงานมีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่ทะเลาะกันอาจารย์มองว่าในเดือนนี้นะคะขอให้คุณเข้าไปง้อเข้าไปงอนสักหน่อยแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นเพราะอาจารย์บอกแล้วว่า ตั้งแต่แรกแล้วว่าดาวแห่งความสำเร็จของคุณเนี่ย เข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าให้ไปง้อไปงอนเขานะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น นะมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักเก่า ความรักเก่าอาจจะหวนกลับคืนมาด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็ พิจารณาให้ดีนะแต่ก็เป็นเรื่องดีนะคะแต่ถ้าความรักเก่าเข้ามาแล้วมีความรักใหม่อยู่ด้วยเนี่ยอาจารย์มองว่าเคลียร์ให้ดีนะคะเคลียร์ให้ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผูกมัดและเจ็บ อยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะกลายเป็นเครียดปัญหารักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพของชาวราศีตุลอาจารย์มองว่าในเดือนนี้นะคะภาวะสุขภาพของคุณเนี่ยจะต้องมีการที่จะต้องมาตรวจเช็คร่างกายกันบ้างถ้าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่าเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้หรือเจ็บคอเนี่ยคุณจะต้องรีบหาหยูกยาหรือไปหาหมอเลยนะคะเพราะมีเกณฑ์ในเรื่องของความ เรื้อรังเกิดขึ้นอาจจะบานปลายนะคะเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีตุลนะคะอย่าละเลยปัญหาเรื่องสุขภาพนะให้ดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็ของคนรักด้วยนะคะก็จะเป็นการที่ทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเดือนเมษายนกับคุณได้ในเดือนนี้นะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลแล้วก็ขอให้คุณนะคะสามารถติดตามอาจารย์แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าตรงหรือไม่ตรงแม่นหรือไม่แม่นให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะทุกท่านที่มาติดตามอาจารย์อยู่ตลอดนะคะก็อาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ